เก็บฝรั่งครับสายพันธุ์เคยูกาดนะครับ เอาไปเพาะเมล็ดนะครับ ไว้ทำเป็นต้นตอนะครับสำหรับเสียบยอด นะครับ ลูกสุก เดี๋ยวผ่าเอาเมล็ดนะครับ ใช้ช้อนตักนะครับ เล็บเกษตรกรดำๆหน่อยนะครับ ลูกแก่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แค่เอาเมล็ดมันนะครับ ไปล้างน้ำนะครับ เติมน้ำนะครับ ล้างแล้วก็ขยี้ ให้เหลือแต่เพาะเมล็ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปเพาะกัน ล้างเสร็จแล้วเอาไปผึ่งลมให้แห้งนะครับ แล้วค่อยเอาไปปลูกนะครับแห้งเสร็จแล้วก็เก็บก่อน ไว้ก็ได้ถ้ายังไม่มีเวลานะครับ แล้วค่อยเอาไปเพาะเมล็ดนะครับ เป็นสายพันธุ์ทนไส้เดือนฝอยรากปมนะครับ ถ้าเราไปเพาะเสร็จ เราก็จะแบบนี้นะครับ ต้นละ15 บาทนะครับ สนใจก็สั่งได้ครับเอาไว้ทำเป็นต้นต่อเสียบยอดขยายพันธุ์ฝรั่งต่อไปนะครับ รากออกเต็มเลยครับไหมรากเยอะเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนถุงนะครับนี่เป็นถุงเล็กนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนถุงเป็นถุงไซส์ใหญ่นะครับ ออกรากเต็มเลยนะครับ หลายคนก็ถามว่า ไปเพาะ เมล็ดทำอะไร ทำต้นตอแบบไหนนะครับนี่คือต้นตอนะครับที่เราทำไว้ คือตัวนี้นะครับเนี่ยต้นตอ เราได้ปุ๊บเราตัดตรงนี้ครับเสียบยอด เสียบยอดเราก็จะได้ฝรั่งพันธุ์ที่เราต้องการขึ้นมานะครับ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับลูก ลายลายแดงๆนะครับแบบนี้ เริ่มลายเริ่มแดงแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ